สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกเพชรยินดี ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยช่อง ยี่สิบสี่ ทู ฟอร์ ยู ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนิน ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณ โดยเสี่ยเบิร์ดคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์พร้อมทีมงานก็ประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่หนึ่งรุ่ง สาม บี ก๋วยบางคอแหลม มา หนึ่งร้อยสาม ปอนด์ ต่อให้มังกรดำเกียรติฉัตรชัย มา หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์ คู่ที่สองเพชรอาวุธสจารุวรรณ เจอกับเพชรสายฟ้าปอประจันศรีที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ คู่ที่สามคู่รองภูสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทเจอกับรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไสทองที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ส่วนคู่เอกคู่ที่สี่เพชรสองแสง เจ พี Power มา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อให้ลูกกรอกเพชร สิทธิ์บิ๊กแจ็คคนรักปทุมมา หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ครับ ครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกเพชรยินดีทั้งสี่คู่ก็เช่นเคยครับหมอมวยบ้านนอกก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก พี วาย สองสี่ ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก พี วาย สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไวสนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปกันครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่หนึ่ง รุ่ง สาม บี ก๋วยบางคอแหลมหรือว่ารุ่ง สาม บี กออดิศักดิ์เดิมมา หนึ่งร้อยสาม ปอนด์ต่อให้มังกรดำเกียรติฉัตรชัย หรือว่า ท้าชนเล็ก เกียรติฉัตรชัยมา หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์ มาดูที่มุมแดงครับรุ่ง สาม บี นี้อายุ สิบแปด จากพัทลุงส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ ยี่สิบห้า ครั้งซ้อมที่ปอพินพัฒน์ เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดถนัดขวานะครับเหลี่ยมเชิงดีบูดุดัน ตั้งรับจับทางได้เดินเป็นแต่ว่าฟอร์มการชกนี่ยังอยู่ในช่วงขาลงครับ ห้าไฟหลังชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังมีแพ้น็อกยกสามวันมีชัย ที เค ดี มวยไทยที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง แพ้คะแนนพรหมลิขิตบอลมหาชัยที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง ล่าสุดก็แพ้น็อกยกสองราชบุตรหนุ่ยสี่มุมเมืองที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองครับ ส่วนมุมน้ำเงินมังกรดำเกียรติฉัตรชัยนี่ก็เป็นพระเอกภูธรกระดูกดีครับอาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางได้นะครับรอโต้รอบวก เป็นรุ่นพี่แต่ว่ากระดูกเมืองกรุงเป็นรองครับ สำหรับคู่นี้แดงรุ่งสามบีกวยบางคอแหลมถึงแม้ว่าฟอร์มการชกนี่จะอยู่ในช่วงขาลงแต่ว่า ชกอยู่ในเวทีเมืองกรุงประจำสม่ำเสมอนะครับมังกรดำนี่พระเอกภูธร ไม่เก่งจริงน่าจะผ่านยากครับ ผมให้แดงครับ รุ่งสามบีกวยบางคอแหลมเป็นมวยรักไม่ชอบระดับสามดาวครับ ต่อคู่ที่สองแล้วครับเพชรอาวุธสจารุวรรณ เจอกับเพชรสายฟ้าปอประจันศรีที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ เพชรอาวุธสจารุวรรณอายุสิบเจ็ดจากศรีสะเกษส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัม ชกมาประมาณสี่สิบครั้งนะครับ ซ้อมที่สจารุวรรณศรีสะเกษครับ เป็นมวยเข่าได้ฝีมือได้นะครับอาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวา หนักแรงทุกลูกนะครับเหลี่ยมเชิงดีบูดูดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ห้าไฟหลังชนะสองแพ้สาม สามข้างหลังมีชนะคะแนน เพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่มวยมันสนั่นเมือง แพ้น็อกยกสี่เพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่มวยมันสนั่นเมือง ล่าสุดก็พลาดท่าแพ้คะแนนเทียนหลวงอึ่งอุบลที่ศึกเพชรยินดีครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเพชรสายฟ้าปอประจันศรีอายุยี่สิบสี่ จากนครราชสีมาส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบห้ากิโลกรัม ก็ชกมาประมาณสี่สิบครั้งซ้อมที่กองทัพภาคที่สาม จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาหนักแรงทุกลูกบูดุดันกล้าลุยกล้าแลก ห้าไฟหลังนี่ชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังมีแพ้คะแนนกับตันวันของโอม เอ็ม บี เค ที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง ชนะนอกยกสองเพชรรุ่งเรืองสอแสงชัยที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง ล่าสุดแพ้คะแนนสิงห์บุรีสสิประภายิมที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ แดงเพชรอาวุธสจารุวรรณอายุสิบเจ็ดเป็นรุ่นน้องเจ็ดปีแต่ว่ากระดูกมวยไม่เป็นรองครับ เป็นมวยเข่าเปิดเกมบูดุดัน ส่วนน้ำเงินเพชรสายฟ้าปอประจันศรีรุ่นพี่ได้สูงได้ลอย เวทปล่อยๆก็มากกว่าหนึ่งโลนะครับประเภทเตะขาต่อยหมัดหนักแรง ถ้าทรหดดีทรงมวยนี่คล้ายๆกันครับต้นๆดูว่าคู่ขี้สูสีครับ แต่ปลายๆผมมองว่า เพชรอาวุธสจารุวรรณจะอาศัยเหลี่ยมเข่าปั๊มรัดฟาตีเบียดแซงเอาชนะรุ่นพี่ได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้แดงเพชรอาวุธสจารุวรรณเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สามครับคู่รองประจำวันนี้ ภูสิงห์คลองสวนพลูรีสอร์ทเจอกับรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทอง พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เท่ากัน ภูสิงห์คลองสวนพลูรีสอร์ทอายุ ยี่สิบเอ็ด จากศรีสะเกษส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสี่ กิโลกรัมก็ชกมาประมาณ ห้าสิบ ครั้ง ซ้อมที่อขำอินจังหวัดสิงห์บุรีครับเป็นมวยเข่าผสมฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีบูดุดัน ขยันออกอาวุธปอดใหญ่ปลายแรงครับเป็นมวยฟอร์มสดครับ ห้าไฟหลังชนะสี่แพ้หนึ่ง สามครั้งหลังนี้ยังไม่แพ้ใครก็มีชนะคะแนน ฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง แล้วก็ย้ำแค้นเอาชนะคะแนนฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีอีกครั้งที่ศึกเพชรยินดี ล่าสุดก็ชนะคะแนน ศรีมาลัยเพชรเจริญวิทย์ที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไสทองอายุ ยี่สิบแปด จากบุรีรัมย์ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบห้า กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณร้อยครั้งนะครับซ้อมที่ลูกเจ้าแม่ไสทองบุรีรัมย์ครับ เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมจัดจ้านเก๋าเกมชกยากจุกจิกครับ ห้าไฟหลังชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังมีแพ้น็อกยกสามสิงห์เพชรบอรุ่งโรจน์ที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง ชนะคะแนนก้องบูรพาทิพท่าไม้ที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็น แดงภูสิงห์ของสวนพลูรีสอร์ทอายุ ยี่สิบเอ็ด เป็นรุ่นน้อง เจ็ด ปี ได้สูงได้ลอยแต่ว่าเวทปล่อยๆน้อยกว่าหนึ่งโลครับ ส่วนน้ำเงินรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไสทองรุ่นพี่เก๋าเกมดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมเชิงดีชกยากจุกจิกอย่างที่บอกครับ ต้นๆนี้น่าจะทำได้ดีกว่า แต่ปลายๆผมมองว่า ภูสิงห์ของสวนภูรีสอร์ทนะครับถ้าต้นๆไม่ล่วงไม่หล่นนะครับปลายๆจะอาศัยความสดเดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตีแซงเอาชนะรุ่นพี่รุ่งวิทยาได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงภูสิงห์ของสวนภูรีสอร์ทเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาวครับ กลับมาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกประจำวันนี้ครับเพชรส่องแสง เจ พี Power มา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ ต่อให้ลูกกรอกเพชรสิทธิ์บิ๊กแจ็คคนรักปทุมมาหนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ครับ เพชรส่องแสงอายุ ยี่สิบเอ็ด จากมหาสารคามส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบแปด กิโลกรัมชกมาร้อยกว่าไฟต์นะครับซ้อมที่วออุรชาครับ ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมจัดจ้านเก๋าเกมบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรง ห้าไฟหลังชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังมีแพ้คะแนนเจริญสุขบุรณามวยไทยที่ศึกเพชรยินดี แพ้คะแนนธีรพงษ์ดาบทิศบางรักที่ศึกเพชรยินดี ล่าสุดแจ้งเกิดเอาไว้ชนะคะแนนเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินลูกกรอกเพชรศิษย์บิ๊กแจ็คคนรักปทุมอายุ ยี่สิบ จากอุบลราชธานีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ ห้าสิบเอ็ด ครั้งนะครับซ้อมที่ธรรมศาสตร์คลองหลวงยิมนะครับก็เป็นมวยเข่าผสมฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเหลี่ยมเชิงดีเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีเตะหนักต่อยแรงศอกคมเก๋าเกม ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สองครับ สามครั้งหลังมีชนะคะแนนปืนกลปอประจักษ์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็มาย้ำแค้นเอาชนะปืนกลปอประจักษ์อีกครั้งหนึ่งที่ศึกเพชรยินดี ล่าสุดพลาดท่าแพ้น็อกยกสาม สามสิบล้าน ที เค Boxing Gym ที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นคู่นี้ แดงเพชรส่องแสง เจ พี Power อายุ ยี่สิบเอ็ด เป็นรุ่นพี่หนึ่งปีกระดูกดีกว่าครับจึงต้องต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์เพื่อความเหมาะสม ส่วนสูงนะครับได้สูงได้ลอยเวทปล่อยๆก็มากกว่าหนึ่งโลครับ น้ำเงินลูกกอกเพชรเป็นรุ่นน้องเตะหนักต่อยแรงกล้าแลกกล้าลุยครับสำหรับตัวผมมองว่าแดงเพชรส่องแสง เจ พี Power จะอาศัยกระดูกมวยเหลี่ยมมวยที่ดีกว่า ดักสาดแข้งดักเสียบดักแทงเบียดเอาชนะรุ่นน้องลูกกอกเพชรได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้แดงเพชรส่องแสง เจ พี Power เป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกเพชรยินดีทั้งสี่คู่ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก พี วาย สองสี่ ครับ มวยพักยก พี วาย สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลาอย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปกันครับสรุปมวยรักมวยชอบศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสบดีนี้ คู่ที่หนึ่งให้แดงครับรุ่ง สาม บี ก๋วยบางคอแหลมเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาว กระดูกมวยเมืองกรุงดีกว่าครับ คู่ที่สองก็ให้แดงครับเพชรอาวุธสจารุวรรณเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาว เข่าแรงแซงปลายปลาย คู่ที่สามก็ยังเป็นแดงครับภูสิงห์คลองสวนพลูรีสอร์ทเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาว สดบทเก๋าเอาอยู่ คู่ที่สี่ก็ให้แดงครับสรุปแดงทั้งสี่คู่ครับคู่สี่ให้แดงเพชรส่องแสง เจ พี Power เป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาว กระดูกมวยเก๋าเอาอยู่ครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้าง ถ้าเห็นด้วยก็ตามกันไปครับแต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันกีฬามีแพ้มีชนะถ้าไม่ชอบก็ดูประกอบด้วยสายตาตัวเองแล้วก็ตัดสินใจครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับโชคดีครับสวัสดีครับ